บอลลีกวันอังกฤษวันนี้ 3 คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะครับผมก็มาจัดรายการเทพบอลของเรานั่นเอง ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครไม่เห็นง่ายคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับสำหรับในเรื่องแนวทางที่เราจะคัดให้เน้นๆเนี่ยก็เปิดหัวไปที่คู่แรกครับเป็นคู่เบอร์ตันอัลเบียนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางพอร์ตเวลนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของ head to head ครับก็นัดล่าสุดเป็นในเรื่องของทางพอร์ตเวลนะที่ชนะไปได้ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของเบอร์ตันอัลเบียนเองก็ใช้คำว่าย่ำแย่เหมือนกัน6เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 5 กลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างในเรื่องของทีมอย่างพอร์ตเวลนะครับผมก็ต้องบอกว่าย่ำแย่อย่างมากโดยการที่ 14 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยโดยการที่เสมอไป 4 ครับและแพ้ไปถึง 10 ฟอร์มโดยรวมย่ำแย่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนครับและมามองในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ครับทางพอร์ตเวลเนี่ยอยู่อันดับที่ 23 เลยนะครับผมมีโอกาสตกชั้นสูงมากๆครับกลับกันกับในเรื่องของทางเบอร์ตันอัลเบียนครับที่อยู่ในลำดับที่ดีกว่านั่นเองนะครับผมอยู่อันดับที่ 19 แต่ถามว่ายังมีโอกาสตกชั้นอยู่ไหมก็ยังมีครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องมาตรฐานโดยรวมครับจากในเรื่องของ head to head แล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าเบอร์ตันอัลเบียนครับมีในเรื่องกระแสที่มันดูดีกว่านิดๆครับแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มนะครับผมของทางเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยมันก็ต้องพูดตามตรงว่าเป็น2ทีมที่ฟอร์มแย่มากๆครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเบอร์ตันอัลเบียนเนี่ยอาจจะเปิดบ้านไม่ชนะทางพอร์ตเวลได้ในวันนี้ครับด้านนี้ผมเลยมองว่าพอร์ตเวลบุกไปเต็มที่ก็มองในเรื่องของมุมเสมอได้นะครับผมแต่ถามว่ามีโอกาสลุ้นชนะไหมมีแน่นอนครับแต่นี้ขอมองไปที่ทางพอร์ตเวลไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่ที่2ที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของทางคาร์ไลท์ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางสตีฟเนตนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับผมนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยก็จบที่เสมอ 2-2 ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องฟอร์มของทางคาร์ไลท์เอง 5 เกมหลังสุดชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับแพ้ไปถึง 4 ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูย่ำแย่มากครับกลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางสตีฟเนตครับก็ชนะไป 1 เสมอไป 2 แพ้ไป 2 ครับก็นัดล่าสุดไปแพ้ในเรื่องของเลตันมาหรือจะเป็นก่อนหน้านั้นครับไปแพ้ปีเตอร์โบโลมาก็ถือว่าฟอร์มดู drop ลงอย่างชัดเจนครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ครับสตีฟเนตเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ครับกับในเรื่องของทางคาร์ไลท์ที่อยู่บวยครับบวยเนี่ยถามว่ามีโอกาสรอดตกชั้นอยู่ไหมถ้าเขาชนะนัดนี้ครับเขาจะแซงฟลีตวูดทาวน์ไปได้เลยนะครับผมก็ต้องพูดตามตรงว่าเขายังมีโอกาสที่จะหนีตกชั้นอยู่แต่ถ้าให้มองในเรื่องของมาตรฐานทีมครับอย่างในเรื่องของสตีฟเนตเองนะผมเขาชนะนัดนี้ครับจะกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับที่ 6 ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันต้องเตะไขว้เลยผมก็มองว่าวันนี้ในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมครับสตีฟเนตดูดีกว่าอยู่แล้วแล้วขอเพียงแค่ชนะ1ประตูทุกอย่างมาดูสดใสครับถึงจะไปเยือนก็เถอะแต่ผมมั่นใจว่าสตีฟเนตชนะได้แน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางสตีฟเนตได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจะจัดให้ครับเป็นนอร์ทแธมป์ตันครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางดาร์บี้เคาน์ตี้นั่นเองมาดูเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าดาร์บี้เคาน์ตี้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับเจอกันมา 6 เกมเนี่ยเป็นทางดาร์บี้เคาน์ตี้ครับชนะไปถึง 4 ครับเสมอไป 1 และแพ้เพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็ฟอร์มในเรื่องของณปัจจุบันนี้นะครับผมของทางนอร์ทแธมป์ตันเองก็ไม่ได้ดีครับกลับกันกับทางดาร์บี้เคาน์ตี้ที่ตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องของเส้นทางลุ้นแชมป์อยู่ถามว่ายังมีโอกาสไหมอีก3นัดที่เหลือเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ถ้าให้มองโดยรวมครับการที่เขาจะเอาชนะนัดนี้ก่อนนะผมเพื่อไล่จี้พอร์ตมัดไปให้ได้เหลือเพียงแค่2คะแนนเนี่ยเขาก็ยังมีพื้นที่ที่ยังมีหวังยังมีลุ้นอยู่นะครับผมวันนี้ก็เลยต้องมองว่าทางดาร์บี้เคาน์ตี้ครับบุกไปบังคับชนะอย่างเดียวเลยนะครับผมเพื่อการที่ยังมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์อยู่นะนี้ให้มองที่ทาง ดาร์บี้ เค้าท์ตี้อีก 1 ตัวครับวันนี้ก็จับไปเน้นทั้งหมด 3 คู่เลยนะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางพอร์ตเวลครับตัวที่ 2 มองไปที่ทางสตีฟเนจครับตัวที่ 3 มองไปที่ทางดาร์บี้ เค้าท์ตี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ